เก้าโค้ดเก้าเก้าตอนนี้ ตอนนี้เจ้าหญิงถูกลักพาตัวแท็กซี่ ขอย้ำถูกลักพาตัวแท็กซี่
ฮะ
เก้าโค้ดเก้าเก้าตอนนี้ ตอนนี้เจ้าหญิงถูกลักพาตัวแท็กซี่ ขอย้ำถูกลักพาตัวแท็กซี่
ฮะ
All units มา โอเค everyone ขึ้น เอส ยู วี ฉันมา แกขึ้นมาให้หมด
เจอแล้วเหรอ
แล้ว
โอ้ยฉันไม่ใช่คนออกกำลังกายทางนี้ใช่ไหม
เขาเพิ่งรับร้อย Holy shit what the fuck โอเค เธอบอกว่าจะรอที่สอนอโอเคเจ้าที่ผมจะส่งลงที่สอนอแล้วคุณเตรียมแมรี่ให้ไวเลย
อ่าตอนนี้คุณต้องอุ้ยคุณโรบเทีย
ไม่เห็นเช่นกัน
เอ๊ะด้านหน้าเราอ่ะ
อยู่ไหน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 
Stay on them เร็ว
คริสตัล
หยุดครับ
คริสตัล
อุ้ย
ตื่นสิคริสตัลคริสตัลเธอตื่นก่อน
คุณโรบเทียไม่เจอคนร้ายเหรอ
ก็
คริสตัล
ไม่นะอ่าทำอ่ามีใครทำอ่า ซี บี ซี บี อาร์ เป็นไหมฮะ
โอเค shit
อ๋อเมื่อกี้ฉันตะโกนเยอะไปหน่อยฉันคอแห้งคริสตัลเธอทำใจดีๆไว้นะ
เลือด เดี๋ยวเลือดเลือดเลือดออกจากตัวให้ตายเถอะเชิญเชิญเชิญเลือดออกจากไหนช่วยช่วยครับเลือดเร็วเร็ว
เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำอยู่ฮะ
โอเค
เดี๋ยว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 มันดูว่ามีผ้าเป็นแผล
เลือดต่อเร็วแต่ขืน
ต้อง
ซี พี อาร์ อย่างนี้แต่เลือด
ต้องเปลี่ยนมือค่ะมันครบสองนาทีแล้ว
เดี๋ยวโอเค
เดี๋ยวนะฮะ
Shit โอเค
ทำ ซี พี อาร์ คุณคุณโอทีทำ ซี พี อาร์ ไง
อ่ะ
หมอโมซี่โม
หมอซี่ Oh shit you came right fucking on time.
ซี่เลยฮะโดนเลยโอ้พระเจ้าช่วยขอบคุณมาก
พระสงฆ์
คุณ คุณโมซี่เร็วๆฮะ
เอ๊ะเชิญเชิญหมอเข้าห้ามเลือดแล้ว
ครับผม
หมอซี่ Came right fucking on time. โอเค stand.